สวัสดีค่ะ วันนี้มีความรู้เกี่ยวกับการขับรถบริเวณวงเวียนอย่างถูกต้องตามกฎจราจรมาฝากคุณผู้ชมค่ะ เมื่อผู้ขับขี่ขับรถเข้าไปในวงเวียนที่ไม่มีสัญญาณไฟจราจร ผู้ขับขี่ต้องหยุดให้รถในวงเวียนที่ขับมาทางด้านขวาผ่านไปก่อนนะคะ เพราะตามกฎหมายรถที่อยู่ในวงเวียนมีสิทธิ์ขับผ่านไปได้ก่อนนั่นเองค่ะ ส่วนวงเวียนที่มีสัญญาณไฟจราจร ก็ให้ปฏิบัติตามสัญญาณไฟจราจรนะคะสำหรับการใช้ช่องทางเดินรถในวงเวียนให้ถูกต้องนั้น ผู้ขับขี่ต้องปฏิบัติดังนี้ค่ะ ช่องซ้ายมือสุดใช้สำหรับรถที่จะเลี้ยวซ้าย ช่องกลางใช้สำหรับรถที่จะขับตรงไป และช่องขวามือสุดใช้สำหรับรถที่จะเลี้ยวขวานะคะ สนับสนุนโดย บริษัทกลางคุ้มครองผู้ประสบภัยจากรถจำกัด